เอาละฮะตอนนี้ก็ ฉากใกล้จบก็กำลังจะ คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เล่นไปหมด 422 ชั่วโมง 400 เหี้ยอะไร 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Mr. Everywhere ฆ่าไป 19 หินโบราณเฮ้ยยังขาดอีก3มันนั้นก็ได้นี่แล้วเนี่ย แมกนัมเนี่ย เล่นไม่เคยได้แมกนัมเลย โอเค ช่างมันไปแล้วกัน แล้วก็ อะไรเนี่ย Mr. Everywhere ตัวท้ายปะ ใช่นะครับ กระสุนแมกนัม เอาตั้งแต่เริ่มเอาจริงว่าตั้งแต่ผมซื้อเกมมา ผมไม่เคยได้แตะแมกนัมเลยนะ มันแมกนัมมันแรงก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้แตะแมกนัมเลยไง นะครับ สารเคมี เก็บไปแล้วกัน โอเค สารเคมี เราควรจะกลับไปเอาของนิดนึงนะครับ น่าจะใกล้จบละ เอาเป็น ยา ครับยาก้อนใหญ่มา โอเคสำรองคนอย่างหนึ่งอัน เพราะว่ายาก้อนใหญ่เนี่ยคือมันหิวแล้วเต็มเลย นะครับ ประมาณนี้ ไปพร้อมฮะ ดูกันดีกว่า ตัวไกลๆหนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม ลุงกำนัน มาใกล้ๆลุงกำนัน ปืนพก เฮ้ย ไม่ตายเหรอ หลบก่อน โอเค thank you หัวแตก ลุงกำนัน22 นัดน่าจะ มันยังมีเสียงอยู่ ใช่ครับผม ดูลูกซองดีกว่า ตอนนี้เหมือนจะใกล้เช้านะ ลูกซองเปล่าเลยแล้วกัน เจ๊ไว้ ยังจะมีระเบิดอยู่ไหม ผมไม่ชัวร์ว่าในกล่องจะมีระเบิดหรือเปล่า ลุงกำนัน ปืนไฟ ยิ่งปืนไฟไม่ควรจะเอามานะ หาเคมีเหลว โอ้โห เต็มแล้วเนี่ย อ่ะ กดลิฟต์ไป ทำไมมันแจกของเยอะขนาดนั้นเนี่ย มันต้องมีซัมติงอะไรสักอย่าง โอเค ติด มาฮะ เราอยู่ใน แลบใต้ดินเหรอใช่แลบไหม น่าจะใช่นะครับ รับไม้หนึ่งตัว ไม่ตาย ข้างหลังไม่มี พักผ่อนซะ โอเคถ้าผมอ่านซับเร็วหรืออ่านซับถ้าผมอ่านซับผิดอ่านเร็วต้องขออภัยนะครับพูดผิดแล้วขออภัยล่วงหน้าครับแล้วก็คำหยาบด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ เอาปืนกลดีกว่า ปืนกลได้เช็คเลยว่ามี อะไรซ่อนไหม อะ ไม่เนียนไม่เนียน เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งไป เหมือนมีเสียงโบ นั่นไงกูว่าแล้ว ลุงกำนัน พักผ่อนซะ <laughs> เดี๋ยวอย่าผมจะไปฆ่าแล้วกัน ต้องมีซัมติง ลงไปเลย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละ ซ้ายขวา ทางไหนดีเนี่ย ไปบอม เฮ้ย กระสุนปืนกลเอ้ยแมงนัม อาชามานาหมดมาเก็บแล้วกัน โอเค มีเสียง ไปบอมเลยดิ ให้มาข้างหลัง โอ้ย โอ้ย ชิ ไม่ตาย แม่งเลย เบิร์น ปุ๊บมือ ยังไม่ตายอีกเหรอวะ มันจะแข็งแกร่งไปละ เฮ้ย ไอเราก็นึกว่าเสียงมาข้างหน้าไม่มาข้างหลังอีก เนี่ยมาเลย ทำไมอะผู้ชม ตามไป เฮ้ยเดี๋ยว พุ่งชนไป แล้วโอเค แหมแล้วคนกำลังดันของอยู่ ซ้ายครับไปต่อขวา น่าจะไม่มีของนะโอเค ไปเถอะไป เปลืองก็เปลืองไงฮะ ไม่ใช่ปืนนี่คอวะ โอเค ปืนพกตอนนี้กระสุนพกเราเริ่มน้อยแล้ว นะครับ ระเบิด โอเค ปืนพกสวยงาม แล้วก็ มีอะไรอีกไหม เฮ้ย everywhere <laughs> เดี๋ยวที่จะยิง โอเค กระสุนเก็บไว้เนาะ ไปเลยละกัน ข้อมูล โอเค สมุนไพร พูดจะเยอะ กินสักหน่อย แล้วก็ ข้อมูล เอกสารแบบยังเปิดเลือดอยู่เลย โอเค แล้วก็มี 5 นาทีหลังจากอาเจียน นี่น่าจะเป็นเอเวอร์ลินใช่ไหม 10 นาทีหลังจากโดตาย ตัวแข็งน่าจะเอเวอร์ลินแน่ๆเลย เนี่ยเอเวอร์ลินเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ไปทดลองอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้อะไร โอเค โอ้ อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยอ๋อนี่ไง เอาที่ใส่ออกไป นี่ไงเข็มฉีดยา เรียบร้อย เอาละเอเวอร์ลิน ได้เวลาบอกลาแกละ ก็รหัส ได้บอกลาแล้วไอเด็กเวร อุ้ยน้องชีเมนต์ว่ะ เดี๋ยว อ่านเอกสารครบเอาล็อกชีเมนต์เหรอ เฮ้ยจริงวะเนี่ย โอเคห้อง save โอเค ไม่มีกระสุนนี่เนาะ โอเค ผมจะเอากระสุน แกนเน็กก็ไม่ได้เนี่ยว่ะ แม่งเลย ไม่เป็นไร โอเคมานี้แหละไม่น่ามีอะไรให้ ทำอะไรละ ถึงประสิทธิภาพ แต่ตุ๊กตา everywhere นี่ผมครบยังวะเนี่ย ถ้าครบมันอาชีพมันจะขึ้นไง เมื่อกี้ไอ้ผมนั่งอ่านไอ้ข้อความแม่งอาชีพมันขึ้น อย่าโอ้โหเก็บของมาเต็มอีกแล้วเหรอครับ โอเคข้างหน้าจะมีแล้วมั้งเนี่ย มา นี่เสียงร้อง ตรงนี้มีอะไรปะ ตรงนี้มีอะไรไหม แมกนัมไม่ใช้แล้วกันนะผมเล่นมาเคยใช้แมกนัมเลย <laughs> ไอ้ยายนี่ หรือว่ายายคือเอเวลินวะ ยิ้มด้วย ตายซะ เอ้ยแผ่นดินเอ้ยแผ่นดินไหว บ้าเอ้ย โอเคกูวิ่งแล้วกูวิ่ง4 คูณ 100ละกูไม่เก็บยาด้วยไป จะพังเหรอวะ ผมวิ่ง4 คูณ 100เออขามไปไม่แล้วไหม อย่าขวางกู อุ้ย ตะเออตะเออ ออกไป ออกแล้วกันเฮ้ย ไอ้บอม มีกล่อง เป็นคน เต็มละช่างมัน เฮ้ยขำได้ขำไปไม่ต้องมา ออกไป ลุงกำนันนี่แหละ ตีสุด เป่าสุด รีบไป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  โอเคครับรอด โอเค อ่ะผมบอกก่อนนะถ้าคุณเล่นเมดเฮาส์จะมีอ้วนดังหนึ่งตัวนะ <laughs> ผมจำได้ แม่งผมตายบ่อยมากตรงนี้ จะมีอ้วนดังหนึ่งตัวเว้ย โอเค มันทำไมมันโล่งแปลกๆวะ โอ้กูว่าละ กูว่าอยู่ไหมมันโล่งแปลกๆเบิร์น เชี่ยสองตัว ลุงกำนัน ลุงกำนันโอเคตายหนึ่ง สวยงาม พวกนี้มันแพ้ไฟนี่หว่า แต่เราต้องเบิร์นหน่อยสิ ไม่ต้องมาพ่นเลย จบไหม ยังไม่ตาย ลูกซองเป่าหน้าเลย เดี๋ยว เอาอุ้ย ตายไหม เรียบร้อยฮะ โอ้ย โอเค ตายละ เฮ้ย แล้วไปมึง แม่งให้ยามาเพียบเลย เชื้อเพลิงอ๋อน่าจะแพ้ไฟพวกนี้โอเค แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร หมดแล้วเนาะ จะหมดแล้วแหละ แล้วก็ขึ้นเลย ไม่มีกับดักนะ ไป เพราะตอนเล่นเมทัลผมจำได้ว่ามันจะมีกับดักไว้ ดักผู้เล่นนะแคปคอม เพราะของบางจุดก็จะเปลี่ยน แล้วก็มอนบางจุดก็จะเพิ่มมา แบบลับๆล่อๆนะครับ โอเค นั่นแหละครับผู้ชม หมดหรือยังวะ เอาไป อึ๊บ โอเค เช็คก่อนระเบิดไหมไม่แน่ใจ แผนที่ จุด save ไม่ save แล้ว เรากลับมาที่เดิมฮะ ตุ๊กตา โอเค เรากลับมาที่เดิมเว้ย ผมยินเสียงอะไรวะ มันได้คิดเองใช่ไหม มันเหมือนยินเสียงอะไรไม่รู้
I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone!
มันหายไปแล้ว เนี่ยเป็นเหตุการณ์ E001 โอ้ยยายเหรอ ผมไม่ลืมอะไรใช่ไหมทำไมนี่ไง โอ้ ก็ว่าอยู่เสียงอะไร มิสเตอร์และไอ้เอวิแวร์ไม่ครบแสดงว่า ต้องขาดหนึ่ง เออ ใช่แล้วผมว่าน่าจะขาดหนึ่งว่ะ เพราะ Mister Everywhere ไม่ครบ ถ้าเขาครบมัน achievement จะขึ้นแล้ว มีใครโทรมาไหม ว่างเปล่า <laughs> นึกว่าจะมีคนโทรมา โอเค ว่าง เฮ้ยเฮ้ยหน้าอีธาน เฮ้ยหน้าไอ้ ฉากต่อสู้ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบเห็นหน้าอีธานละ ใช่ไหม มองอะไร ศพตาย นี่เป็นศพเมียตัวเอง ที่โดนแทง มัน ย้อนความหลังนี่หว่า
This is your fault.
นี่เป็นความผิดของคุณนะ
Why am I seeing this?
ทำไมฉันมีภาพแบบนี้ด้วย เรากลับมาที่บ้านหนึ่งแล้วเนี่ย โอเคลงจัด อ้าว
Ethan, it's okay.
อีธาน นี่ฉันเองนี่ฉันเอง
It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt me.
ฆ่าเขาเลยคุณแม่
But you
อ๋อ
have done that!
เอเวลินคุม เอาอีกแล้วกูโดนเท
It fucking hurts!
He doesn't want to be my daddy?
เขาไม่อยากฆ่าพ่อของหนูนะ
Then he
งั้นเขาสมควร
can die. Now it's Mommy's turn to kill you.
และตอนนี้ก็ ถึงตาคุณแม่ฆ่าคุณแล้ว ไล่อยู่วะ มันย้อนรอย กลับมาบ้านหนึ่งเฉยเลย ขำเยอะ
You're gonna be one of us.
ถ้าคุณกำลังจะ กลายเป็นสมาชิกของเรา
And then maybe you'll play nice.
และตอน นั้นคุณก็ยังทำตัวดีๆนะ
I'm not
ฉัน
playing.
ไม่เล่นละ
No!
ไม่
Get that away from me!
ออกไปให้พ้น มีของเล่นใหม่ละ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร ต้องหลบเหรอเมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้น่าจะให้หลบแหละ กูบล็อกรอเลยอะ แม่ อีเมียเอ้ย เปลี่ยนกระสุนรอแล้วกัน น่าจะบอลละ
Get away!
ไปให้พ้น
No, you don't!
อย่าเด็ดขาด รีบเร็ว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  เฮ้ย อุ้ย เด็กปล่อยพลัง เดี๋ยว ให้โอกาสกูลุกก่อนก็ได้
Get away!
โอเคบล็อกได้ เฮ้ย กูบล็อกรอ
Stop!
หยุดหยุดเอฟเร็วเอฟเร็ว
No!
แทงเลย
No, no, no!
ไม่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  เอาละมึงตายห่าละไอเด็กเวร ตายละอ้าว
You.
เอายาย ไม่มีใคร ก็เกลียดฉัน <laughs> ลาก่อนอบูลิน อุ้ย เอา โอ้เจ็บจังเจ็บจังเจ็บมาก แจมยูแจมยู แจมยูบ๊อบแจมยู What the fuck เฮ้ยโอ้โหข้างหลังมีของด้วย ยิงยิงยิง ยิงแบบไม่ลังเล1 2 3 4ลุงกำนัน เนี่ยบอสอุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเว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 ้ย โอ้โหกระเด็นขนาดนั้น อีทายกูไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยมีฮอมาช่วย โอ้ย อะไรวะ กูกาดไม่ยั้งแล้วอะ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยมันบังคับอันนี้คือบังคับโดนเลยว่ะมันไม่ให้ผมแบบ อ๋อโดนแทง ไม่ใช่โดนล็อกขา เชี่ย ยังไงวะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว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  หนูต้องการครอบครัว แต่กูไม่ต้องการครอบครัวมึง โอ้ยโอ้โหสูงมาก เหี้ยขอบจอแดงเลย เฮ้ยอะไรอะปืน ซับไลเอ็ดเหรอ ใช้ซะ ซับไลเอ็ดใช่ไหมใช่ เออว่ะ มึงขอจบด้วย RPG แต่กูจบด้วยปืนนี้ ไอ้ห่า ยายไอ้ยาย ขอจบด้วยหัวปีกูจบด้วยปืนนี้ สู้ง่ายอย่างวะ ไอ้เหี้ยเขาจบ RPG นี่แม่งจบปืน เรียบร้อยฮะกลายเป็นหินสไลด์ไป อันนี้จบแล้วเหรอ มีฮอมารับ อ๋อใช่ว่ะ นี่ มีฮอมารับ ใครวะ มันคือใครวะ เดินมาแบบ เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่หล่อวะ
I'm Redfield.
ผมคิดเลฟฟิลฮะเดี๋ยว
Glad we found you.
ดีใจที่พบคุณ
The fuck took you guys so
ทำไมมาช้าขนาดนี้วะ พี่คิดกูเป็นงั้นเหรอวะภาค6มันไม่ใช่งั้นดิ ภาค6แล้วภาค7มึงใครวะเนี่ย เดี๋ยว ใช่คิดเหรอวะ
Ethan?
อีธาน
Mia,
เมีย
you made it.
คุณรอดมาได้แล้ว
I'm glad.
ผมดีใจ
Did I?
งั้นเหรอ ไม่เดี๋ยวว่ากูเดี๋ยวคิดมันหน้าตางั้นเหรอวะ
They say that when one door closes,
นี่ คำกล่าว ประตูอีกบานหนึ่งเปิดอีกบานหนึ่งลง
another opens. Well, a door closed tonight.
ก็คือคืนนี้ประตูบานนี้ ได้ปิดลง
And what a long night it was.
ช่างเป็นค่ำคืนที่ยาวนาน จริงๆ
But not just for me.
แต่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
Mia and I weren't the only victims here.
ยัง มีคนอื่นที่เหลือนอกจากผมมีอาจาก ผม
So were the Bakers.
ครอบครัวเบเกอร์ก็เช่นกัน
It was that thing,
เจ้าสิ่งนั้นเอเวอ ลินนะ
Evelyn, who made them that way.
ทำให้พวกเขาเป็นแบบนั้น
But now Evelyn's dead.
แต่ตอนนั้นเอเวอลินตายแล้ว และพวกเขา
And these guys are here to clean up the mess.
ก็ มาปิดฉากเรื่องร้ายๆแบบนี้
I had just come to terms with losing Mia.
ผมเพิ่ง ทำใจ กับการสูญหายได้
But now she's back and wants to start over.
และตอนนี้เธอก็กลับมาแล้ว และ อยากจะเริ่มต้น
Put all this behind us.
ชีวิตใหม่ นี่อาจจะเป็นประตู
Maybe this is where the next door opens.
บานถัดไปที่จะเปิดออก เย้ จบแล้ว เออ โอเคจบครับผม คือจริงไอ้ช็อตเมื่อกี้ไอ้ช็อตไอ้ก่อนจบเนี่ยมันมีฉากจบแบบสองแบบนะก็คือ ถ้าคุณเริ่มเป็นโซอี้อ่ะ ฉากจบตรงเฮลิคอปเตอร์คุณจะไม่มีมีอากลับมาบ้านนะครับ จะมีแค่รูปภาพอย่างเดียว แล้วก็ แต่มันก็มาโผล่ภาคแปดอยู่ดีว่ะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือคลิปกูเปลี่ยนไป เหมือนคน น่าจะหาตัวอย่างหน้าคลิปไม่ได้มั้งก็เลยเอา แบบนี้มาก่อน นะครับ แล้วก็ ซีรีส์Resident Evil 7 ก็จบแล้วสำหรับในเรื่องเหลือ DLC ก็คิดกับ End of Zoe นะ แล้วก็ส่วน VO ที่ถูกแบนนี่ต้องดูก่อนจะเล่นไหมนะครับ โอเค นะ น่าจะหลายน่าจะประมาณเกือบ10 part มั้ง เกือบ10 part แหละใช่นะครับ นี่ก็เป็น end credit โอ้หิวเลย ขอบคุณที่ทุกคนที่มาดูครับตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ ขออภัยที่อ่านซับผิดอ่านซับเร็วแล้วก็พูดผิดมาตลอด คำหยาบขออภัยนะครับที่ผมพูดแต่ตั้งต้นจนจบ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับนะโอเค มันโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย กูข้ามก่อนแล้วกัน เหมือนจะโดนลิขสิทธิ์ไงไม่รู้ โอเค เรียบร้อยฮะ โบแต่อ่ะข้ามเลยแล้วกันเนาะ ข้ามไป โอเคจบทั้งหมด4ชั่วโมง44นาทีนะครับไม่ตายเลย แล้วก็ Mr. Everywhere ขาด1เหรียญโบราณขาดแล้วก็เอกสารอ่านครบ เปิดไอเทมทั้งหมด51ครั้งไอเทมรักษา34ยาเสถียรภาพ ใช้ไป2สเตียรอยด์ใช้ไป3โอเค จบเนื้อหาเนื้อเรื่องหลักนะครับ โอเค มา ไม่ใช่วีรบุรุษกับ End of Zoe เดี๋ยวอันเนี้ยผมยังไม่ได้ซื้อครับ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ซื้อ แต่อันเนี้ยมันแถมมาให้ ส่วนวีโอที่ถูกแบน คิดก่อนแล้วกัน <laughs> มันจริงๆมันมีมากกว่าอีกหนึ่งอันนะก็คือไอ้อันเนี้ยก็คือมันจะมีโหมด challenge พิเศษด้วยจะเป็นแบบอะไรแล้วอีธาน must die Happy Birthday แจ็คอะไรไม่รู้อะนะครับบาบาบา เดี๋ยวไอ้วีโอที่ถูกแบนเนี่ย banned footage เนี่ยไม่รู้จะเล่นเปล่านะครับไอ้ข้อมูลเนี้ยน่าจะเป็นของเคนซี่จาเบเว้ย ไอ้อันแรกคือ Nightmare อันที่สองคือBedroom ก็คือห้องนอน อันนี้คือต้องเนียนนะต้องเป๊ะหน่อย อันที่สามคืออันนี้ต้องเล่นเป็นโซอี้นะก็คือ เหตุการณ์ทำไมถึงครอบครัวเบเกอร์ถึงเป็นแบบนี้เพราะเอเวอร์ลินและก็อย่างสุดท้ายคือ ไพ่ที่21อันเนี้ยโหด นะเดี๋ยวคิดอีกทีแล้วกันว่าจะโหลดมาเล่มไหมนะครับโอเคจบสำหรับเนื้อเรื่องครับก็ เดี๋ยวเรามาต่อด้วย DLC Not a Hero His Story ไปแล้วเจอกัน